สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับคาออนนะครับผมรถมือสองนะครับผมของเราก็คือเป็นรถที่มีคุณภาพก็คือรถเราคัดเกรดมานะครับแล้วก็ไม่ว่าใครลูกค้าที่ไหนนะครับก็สามารถซื้อได้ราคาเราไม่แพงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาส่งมอบรถยนต์เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุยกับลูกค้านิดนึงนะครับนิดนึงพี่อ่าของพี่คือดูผ่านเราจากช่องทางไหนครับ
เฟซบุ๊กค่ะ
Facebook เนาะแล้ววันนี้มาออกรถนี่เราใช้อ่าใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่ครับ
ดาวสุด
ศูนย์บาทนะครับผมใช้เงินแค่ศูนย์บาทก็ออกรถได้นะครับรู้สึกว่าอาชีพที่ออกก็คือเป็นทำอาชีพอะไรนะครับ
ค้าขายค่ะ
เป็นค้าขายนะครับผมนะฮะครับจะทำอาชีพอะไรก็สามารถออกรถได้นะครับปรึกษายินดีให้ข้อมูลนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการผ่อนยังไงอะไรยังไงดูรถรุ่นไหนสเปครุ่นไหนนะครับเราจัดหาให้ลูกค้าได้นะครับวันนี้มาทำอะไรลูก มาทำอะไรลูกอ่างลูกงงลูกงง <laughs> ลูกงงมาทำอะไรนะครับ
ออกรถค่ะ
รับรถค่ะอยู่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 ที่ไหนครับอยู่จังหวัดอะไร
สมุทรสาคร
<laughs> อึ้งอึ้งอึ้งเพราะว่าเราตีดาวไงเลย <laughs> อยู่จังหวัดอะไรคะ
สมุทรสาคร
อันนี้หนูชื่ออะไรลูก
แตงเมค่ะ
น้อง
แตงโมค่ะ
น้องแตงเมน้องแตงเมแตงเมทั้งคู่เลยเหรอ
แตงโม
แต่อ๋อแตงโมกับแตงเมแตงเม โอเคโอเคขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะครับจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคเรียบร้อยนะครับพี่เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแจ้งไปนะครับขอบคุณครับ